สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนมาพบกันอีกแล้ว วันนี้แต้วก็จะพาเพื่อนๆมาพับดอกพุดจีบในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ใช้ริบบิ้นสั้นมากเลยนะคะ ทำง่ายประหยัดเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็บิ้นขึ้นมา4เส้นนะคะ ตัดปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองด้านนะคะ ความยาวที่ใช้ก็อยู่ที่ 30 เซนติเมตร นะคะ แล้วก็จับปลายให้เสมอกันนะคะ แล้วก็พับเข้ามาประมาณ 8 เซนติเมตร ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็นี่บีบกดให้เป็นรอยพับแบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็หยิบขึ้นมา2เส้น วาง2เส้นลงด้านล่างนะ เราจะมาทำฐาน4กันนะคะ โดยให้เส้นสั้นนะคะ อยู่ด้านบนทุกเส้น แบบนี้นะคะ เส้นที่1ตั้งขึ้นแบบนี้นะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ค่ะ คล้องเส้นที่2สุดท้ายนะคะ เส้นที่4เราจะคล้องเส้นที่3นะคะ แต่เราจะใช้วิธีโดยการลอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่1ก็จะได้ในลักษณะนี้เนาะ แล้วก็ล้วงปลายริบบิ้นนะคะ รูด้านบนยกปลายริบบิ้นเส้นที่3ขึ้นมานะคะ นี่ก็ได้แล้ว ดึงให้กระชับเลย พอดึงกระชับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำตังเหรียญมาวางได้เลย ก็พับเก็บเหรียญโดยเส้นสั้นนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ บนลงล่างขวาไปซ้ายล่างขึ้นบน ซ้ายสอดเก็บนะคะ แล้วก็บีบกด รอยพับนะคะ ให้เป็นรอยเนาะ พอได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาเลยค่ะ เราจะสอดเก็บเหรียญอีก1ครั้ง โดยเส้นสั้นเหมือนเดิมนะคะ สอดเก็บให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะ นี่นะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาเลยค่ะ เราจะมาทำเส้นบนนี้นะคะ เส้นบนเส้นชี้ขึ้นไปข้างบนนะคะ หยิบริบบิ้นตรงๆแล้วบิดลงด้านหลัง แบบนี้นะคะ แล้วก็บิดลงด้านหลังนะคะ อีกหนึ่งครั้งแล้วก็อ้อมนะคะ ให้เป็นกรวยคว่ำในลักษณะนี้ แล้วก็สอดใต้ฐานได้เลยค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ไม่ต้องดึงให้กระชับนะ ดึงพอกี่ ประมาณนี้นะ พอหลวมๆพอนะคะ ต่อไปเลยค่ะ บิดลงด้านหลัง แล้วก็บิดลงด้านหลังอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ม้วนสอด นี่แล้วก็ทำแบบนี้ให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะ ทำไปเลยค่ะ เส้นที่3นะคะ เส้นที่4นะคะ ยกริบบิ้นเส้นนี้ กลับมานะคะ แล้วก็เอาเส้นบนเนาะ บิดลงล่าง บิดลงล่างอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ม้วน แล้วก็สอด นี่ก็จะได้ลักษณะนี้ นะคะ เพื่อก็ได้ลักษณะนี้เนาะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาโค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ เส้นที่2นะคะ ทับเส้นที่1 3ทับ2ค่ะ 4ทับ3นี่นะคะ แล้วก็ม้วนนะคะ กด ดึงด้วยนะคะ เปลี่ยนมือนะคะ ม้วนกดดึงนะคะ นี่เอาแค่ครึ่งรอบพอนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วนางกับนิ้วก้อยหนีบไว้นะคะ ปล่อยขึ้นมา1เส้น แล้วก็ ริบบิ้นตรงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ บิด กลับหลังลงแบบนี้นะคะ แล้วก็สอด นี่ก็ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเลยค่ะ ปล่อยออกมา1เส้น ข้างล่างนะคะ แล้วก็สอดได้เลย แล้วก็ทำแบบนี้ให้ครบทั้ง4เส้นเลยเนาะ นี่นะคะ บิดริบบิ้นลงล่าง เนี่ย ปลายริบบิ้นระวังปลายริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่แหลมๆตรงนี้ด้วยนะคะ นี่เนาะ เนี่ยค่ะปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ ข้างล่างนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ ทำกลีบให้เท่ากันนะคะ ถ้าเล็กก็ดันขึ้นนะคะ นี่ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็ตัดปลายที่เหลือทิ้งได้เลยค่ะ นี่นะคะได้แล้วดอกพุดจีบของเรา ทำง่ายนะคะใช้เวลาสั้นเนาะไม่ยากนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆเนาะ แต้วจะลงคลิปทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ